มีแล้ว เอานี่เอานี่
หอม
อืม
ว้าว
อาจจะเลื่อนไปนี่แบบ
ได้
อืม
ทูบาสโก มีน้ำตาล
อร่อยไหม ชอบกินอะไร
ฮะ ให้ซื้อทุกอย่าง
กินอะไรที่สุดเท่าที่กินมาเลยที่ร้านนี้
กระเป๋า
ชอบกินสปาเกตตี้ ปลา
ร้านนี้ขนมปัง
ชอบกินอะไรที่สุด
สรุปต้องสปาเกตตี้หรือขนมปัง
ชอบกินอะไรพิซซ่า
อืม พิซซ่า เดินไปเดินมา โม
ก็สั่งเป็นข้าวต้มปลารวมมิตรนะคะ มีทั้งกุ้งมีปลาแล้วก็มีปลาหมึก น่ากินมากเลย เดินข้ามไป อย่าทำตกก็พอ ก็ไม่เห็นกระเป๋าดิ
ที่อยู่มาดิ
ขอเครื่องปรุง
แม่ชีลอยน้ำ
น่าเกลียด
ไม่มีไม่มีไม่มี เกิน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  อ่ะพี่ป๋อไม่เอาเหรอหลอดพี่ป๋อนี่หว่า มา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 
นี่กุ้งตัวมันเริ่ม
มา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  ใส่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม่ได้ไม่สแกนไม่ได้
To be alive, to be free, to live a dream, to feel that you.
ป้าตกอะไรอ่ะ
อืมเป็นไงบ้างคะ